สู้ไม่ถอยนะครับ สี่ ปีแล้วกับอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพอง ขายที่ดินนะครับ มีขายรถเพื่อนำเงินเนี่ยมารักษาตัวเองสำหรับพระเอกดังนะฮะ เมฆ วินัยที่ล่าสุดอาการป่วยเนี่ยกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับโรคตุ่มน้ำพอง เดือนนึงเนี่ยใช้เงินเป็นแสนเลย ซึ่งทางทีมข่าวติดต่อไปยังผู้จัดการนะครับติดต่อไปยังเจ้าตัวนะครับ ขออภัยนะครับ ก็มีการอัปเดตกันบอกว่าเป็นมา สอง เดือนแล้ว สาเหตุที่อาการกำเริบเนี่ยเพราะว่ามีอาการแทรกซ้อนปัสสาวะเป็นเลือด สาเหตุเกิดจากเดินเยอะเกิน จนต่อมลูกหมากอักเสบ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้มาโดยตลอด ยังไงก็จะสู้ต่อไปครับ
กำเริบนิดหน่อยครับเพราะว่ามันมีผิดพลาดนิดหน่อยเรื่องของการติดเชื้อเรื่องของการฉี่เป็นเลือดในนี้มันพอฉี่เป็นเลือดปั๊บมันก็เหมือนกับว่า เอ่ออาการแทรกซ้อนพอแทรกซ้อนปั๊บมันก็ขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะฮะถึงนั้นนั่ง คือมันก็เหมือนกับแผลเริ่มแห้งทุกอย่างเริ่มแห้งแล้วนะครับเดือนสองเดือนน่าจะเข้ากันเดินได้วิ่งได้นะครับ
อืม จริง ๆ แล้วเรา ส รู้ รู้ถึงเหตุผลไหมคะพี่เมฆว่า ทำไมถึงมีอาการ
เดินครับตอนนั้นคือพอมันดีขึ้นปั๊บเนี่ย
อืม
ผมอยากเดินผมก็เดินพอเดินไปเดินมาปั๊บเดินมากๆมันเหมือนกับต่อมลูกหมากมันอักเสบครับ
ค่ะ
เดินไปห้ากิโลเดินเร็วด้วยไม่ได้วิ่งนะเดินนะ
อ๋อ ค่ะ
ขนาดเดินคือสงสัยคือหยุดไปนานๆหยุดการออกกำลัง พอออกกำลังปั๊บพอเราเดินปั๊บ
ค่ะ
แค่เดินเนี่ยมันก็ต่อมลูกหมากอักเสบเลยอะ
อืม
แต่ว่าก็ไปประมาณถึงประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หายนะ
ค่ะ
กินยงกินยามันก็หายนะหายนะ
เราได้มีการปรึกษากับคุณหมอไหมคะพี่เมฆว่า
ก็ปรึกษาครับหมอบอกว่ามันพุ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็หาย
จริงๆอืม
ครับมันพุ่งแป๊บเดียวครับมันพุ่งแป๊บเดียว
ค่ะ ถ้าอย่างงี้
ครับ
หลังจากนี้พี่เมฆเราต้องระวังอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันกำเริบ
ก็ระวังครับ ก็ระวังก็คือต้องอยู่บ้านนะครับพักผ่อนแล้วก็ไม่ไม่เดินมาก
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอเดินได้แล้วเดินเอาเดินเอาคือแล้วเดินสัก
<chuckles> อืม
กิโลเดินเล่นได้เดินไปเดินมาขึ้นบันไดได้
ค่ะ
ไม่ใช่เดินเป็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 นจริงเป็นจังอะไรเงี้ยเรียนรู้ว่ามันไปเรื่อยๆอยู่มันไปเรื่อยๆครับ
ติด อืม อืม
จนกว่ามันจะหายนะครับก็สู้มันไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ตราบใดที่ยังมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรยังมีความหวังอยู่ตราบใดที่มันยังยังหายขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆมีหนทางมันก็มันก็หายได้เพียงแต่ว่า เราต้องปรับสภาพการรบกับมันไปเรื่อยๆมีวิธีเดียวครับต้องสู้ครับต้องทำต้องต้อง ค่อยๆสู้กับมันนะครับปรับ
อืม
การใช้ชีวิต ปรับการนอนการกินอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ แฟนด้วย
ก็สู้อยู่แล้ว
อือฮึ
ว่ายังไงก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเนาะ
อือฮึ
เหมือนกันครับใครที่ดูผมอยู่ก็ต้องสู้นะครับ ผมป่วยมาตั้งสี่ปีผมยังสู้นี่ผมขายรถขายที่ดินไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็ก็ไม่รู้จะขายอะไรแล้วตอนนี้นะสี่ปีผมขายรถเพิ่งขายรถออกไปฮะอ่าแล้วก็ขาย
อืม
ต้องต้องขายที่ดินนะครับเพราะว่างานการไม่มีทำก็ต้องก็ต้องหาหนทางครับเดี๋ยวหาใหม่ได้ครับเราหาแล้วก็หาใหม่ได้ไม่ใช่เรื่องมันมันไม่เรื่องมันน่ามันไม่เรื่องน่าอายครับเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องการใช้ชีวิตของมนุษย์ของคน
ค่ะ อืม
นะครับมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้
ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนพี่เมฆมัน มันสูงขนาดไหนคะ เห็นพี่เมฆบอก เออ มีการขายที่ดิน
ประมาณแสนห้าแสนห้าแสนแสนห้า
แสนห้า ต่อเดือน โอ้โฮ
ครับครับ ก็เยอะอยู่ครับ
ก็ค่อน ค่อนข้างหนักเลยเนาะพี่เมฆในแต่ละเดือนเอง
ก็หนักพอสมควรครับแต่อยู่ได้ครับอาศัยว่าขายของขายแคลซี่คอลลาเจน
อืม ค่ะ
ขายเหมือนกับ ของตัวเองที่มีติดเนื้อติดตัวหน่อยนึงทำไว้
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง TrueInside ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ TrueInside ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ